ปลาเมื่อกี้ครับ นี่ เขาเลย สองสามตัวมันก็ได้หนึ่งจานนะครับเนี่ยเราลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยไง ดูครับ เป็นไงครับคุณผู้ชม มองไม่เห็นครับวันนี้เราได้รับเกียรติจาก FC ของเราครับผอ.กองช่างครับผมเทศบาลตำบลดอนกำครับผมนี่มาทอดแหเราครับผม
สวัสดีค่ะ
เอา เนี่ยมันต้องอย่างนี้
เฮ้ย
ผอ.
ทำไมคุณทำไม่ได้แบบนี้
ผมไม่ได้อะผมมันไม่ใช่มือโปรอะ
มอสมันต้องโดน
ไอ้มอสมันลงเนี่ย
ด้านไหนสักฝั่งหนึ่งอะ
เฮ้ยแต่มันได้ตัวใหญ่นะมันได้แบบตัว
นะ เสียบคนที่สงสัยครับว่าใครเป็นคนพากย์ครับผมตากล้องประจำช่องเราครับนี่ครับ
อย่ามาเยอะ
นี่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 ครับ
หันเข้าไป
ออมลังไอ้โน้ออมลัง มอสมึง
น่าจะได้อะ
ทำไมคุณถึงทอดโดนขอบกระชังคะ
ก็
สัมภาษณ์คุณนะ
ไม่เป็น <laughs> ตอบได้สั้นๆเลยตอบสั้นๆเลยว่าทอดไม่เป็นครับผม
แต่ละบาทไม่มีเสียงเก้งเลยนะ
ไม่มีเก้งไม่มีกังเลย เป็นน่ะโห เราทอดไม่บานนะนี่ปิดคลิป สามา
ไม่ถือไม่ถือ
เฮ้ยนั่นไง
นี่อะไร
อ้าว หัวปลา หัวปลา ติดหัวปลาครับ
อะไรอ่ะ
ว่ามันพันนะแห่ ติดหัวปลามาแล้วนะตัวไม่เอามาเอาแต่หัว
ตัว ตัวไม่เอา
เครียดเลยเฮ้ยนั่นไงสังวาสตัวใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยจริง
เฮ้ย อยู่ข้างนอกอยู่ข้างใน
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งมีอีก
เฮ้ยข้างล่างอีก
มีป่ะ
ข้างล่างปลาอะไร
ไม่มี
นี่ไง
เนี่ยที่มือเนี่ยกระมัง
ที่มือ
อ๋อเนี่ย
อุ้ยสวยงามหมูติดที่กิ่ง
อ๋อกระมัง
โอ้สองตัวโอเคผ่าน
ไม้นี่ไง
โอเคผ่าน
สวยสวย เห็นว่านี่ได้หัวปลามาด้วยเนี่ย
<laughs>
อ๋อ
ทีเด็ดเลย
ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะหรือเมื่อกี้เรายกกระสอบทราย
ตัวดีอยู่ได้ นี่ไงทีเด็ด หัวปลาครับผม มีตัวใหญ่
สุกแล้วอ่ะว่าสุก
เอารวมก็อีกตัวเก่าได้นะหนึ่งถ้วยนะ นี่ครับผลงานเมื่อสักครู่
ผ่าน ผ่าน
ไม่ที่บ้านมีตัวนะสังวาสเดี๋ยวไปแกงเลย
ไม้
เดี๋ยวไปแกงให้กินเลยครับอันนี้ปลาตะโกก น้ำมันแรงครับ ลูกแห่น่าจะลงไม่ทัน เดี๋ยววันหลังมาแก้มือใหม่ครับผมจะผอทอดบานแน่นอน <laughs> แต่ผอทอดบานแน่ครับบานกับผมเยอะเลย สุดยอดครับ ไปครับเดี๋ยวไปแกงเลย
เดี๋ยวจะคืนเดี๋ยวจะคืนเอาใหม่
<coughs> นี่ครับทำแล้วครับสดๆสังวาสตัวหนึ่งตะโกก ตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็มีสังวาสเก่าอยู่ตัวครับ ที่ทอดแห่มาครับ ดี สีขาวฝาเขียว ตาลทราย1ช้อน
นี่ครับ
ปลาเมื่อกี้ครับ นี่ โอ้โห ฉุน เข้าเลย ใส่มะกรูดโหระพาลงไป สดจริงครับขึ้นจากน้ำปุ๊บ จัดเลยเราอะนี่ไง นี่นะ2-3 ตัวมันก็ได้1จานนะครับเนี่ยเราลูกทุ่งเนี่ยไง ดูครับ ยังไงครับคุณผู้ชม มองไม่เห็นปลาเลยมันจะไปแกง ฉู่ฉี่สังวาสตะโกก
อันนี้ อันนี้เอาท่อนปลายนะ
ท่อนฮุกเลยนะ
มันน่าจะร้อนๆนะ
ร้อนๆเลยเสร็จเมื่อกี้เลยนะ ทอดเอง สดๆ
อร่อยมาก
ร้อนไหม
อ๋อร้อนมากอร่อยเยี่ยมเยี่ยม
สุดยอดสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสดจริง
เยี่ยมเยี่ยมอร่อย